สวัสดีครับ ผมณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ iStudio รายการที่จะพาคุณไปตามติดกับชีวิตของเหล่าเซเลบคนดังนะครับ และแน่นอนครับกับความเป็น Mac Lover ครับ และใน Idol Studio นะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้กำกับมากความสามารถอย่างคุณปรัชญาปิ่นแก้ว และเราจะพาคุณไปดูการทำงานของเขาและ gadget ที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเขาครับ
สวัสดีครับ ผมปรัชญา ปิ่นแก้วครับ วันนี้ เจอฮะมาดูว่าวันวันหนึ่งผมทำอะไรบ้างกับไอ้แม็กส่วนตัวของผมครับ ก็จะมาบรรยายพิเศษฮะ เกี่ยวกับเรื่องดนตรีกับภาพยนตร์เนี่ย สำหรับนักศึกษามาเลศิลปากรฮะ บางห้องเสียงก็ไม่พร้อม หรือว่าความคมชัดมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการ ก็เลยต้องยกไอ้ลำโพงมาด้วย ก็ของ Apple Hi-Fi ไอ้อย่างพวกเนี้ยเราก็จำเป็นจะต้องมีไว้ ให้ครบอ่ะจากบัวแจ็คอะไรก็ตามเนี่ยแปลงใหญ่ไปเล็กแปลงเล็กแปลงใหญ่แปลง1ไป2ไป2ไป1อะไรเนี่ยเราต้องมีพร้อมเพราะว่า แต่ละสถานที่ที่เราจะไปบรรยายมันบางทีแจ็คใช้ไม่เหมือนกัน
วันนี้ที่พี่ปรัชญาจะมาพูดเนี่ยก็จะมาพูดในประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับคลาสวันนี้ก็คือ มองเพลงในภาพยนตร์
สวัสดีครับ ก็ดีใจมากครับที่ได้มา บรรยายในวันนี้ฮะอันดับแรกผมขอทดสอบอะไรบางอย่างก่อนนะฮะ ผมจะเปิดเสียงอยู่มันมีเสียงอยู่ประมาณ 8-10 ระดับนะ ผมจะเปิดทีละระดับตั้งแต่ระดับ1ถึงระดับที่10เชื่อว่าทุกคนจะได้ยินไม่พร้อมกันใครได้ยินระดับไหนก็ให้ยกมือ มันจะเป็นเสียงแหลมๆเล็กๆนะฮะ คนอยู่ไกลก็จะได้ยินอยู่ใกล้ก็ได้ยินไม่ต้องห่วงไม่ต้องเงี่ยหูฟังฮะถ้าได้ยินมันจะได้ยินเอง ผมว่าระดับเซ็กครับ คือถ้าเกิดใครได้ยินก่อนเนี่ยเซ็กจัดมาก โอเคผมโม้ฮะล้อเล่นที่จริงมันเป็น ตัวเช็คระดับการได้ยินตามระดับอายุของมนุษย์ เพียงแต่ว่าถ้าผมมาเล่นธรรมดาคงไม่สนุกมาวัดเรื่องเซ็กเนี่ยทุกคนตาสว่าง Keynote เป็นโปรแกรมสำหรับทำ Presentation ก็เป็นโปรแกรมที่เป็นโอ้โหรักอันดับหนึ่งตอนนี้มันใช้ประโยชน์ได้เยอะจริงๆอ่ะคือนอกจากทำการสำหรับ present อะไรก็ได้แล้วเนี่ย มันยังช่วยเรื่องการประชุมอย่างพี่ทำหนังนะบางทีพี่ก็เอา Keynote มาเล่าเรื่องก็ได้เหมือนกันหรือเอา storyboard มาเรียงใน Keynote แล้วก็ เราที่ไปที่มามันก็มี Keynote iPhone เนี่ย มันใช้งานร่วมกับ Keynote MacBook Pro หรือว่าตัวไหนก็ได้ คือเป็นการ sync กันและเป็นรีโมทอ่ะเป็นรีโมทของ Keynote มันจะ preview หน้าต่อไปเราดูแล้วเวลาเราบรรยายเราสามารถเดินไปตรงไหนก็ได้เราก็ รู้ว่าหน้าต่อไปจะเป็นอะไรเราก็พูดแล้วก็ดันหน้าต่อไปได้เลย ผมจำไม่ได้ว่าผมดู Keynote ของ Steve Jobs เมื่อไหร่อ่ะตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกก็รู้ Mac ก็คือ Mac แล้วก็ใช้มาโดยไม่รู้ว่าของใครอ่ะ แล้วพอตอนหลังเริ่มดู Keynote ของ Steve Jobs เวลาดูเขา present อ่ะ เขามันเท่ดีอะ Keynote เลยแล้วเขาก็ มีรีโมทอยู่ตัวหนึ่งอ่ะนะฮะแล้วก็พูดแล้วก็ไอ้จอใหญ่ๆอยู่ข้างหลังเนี่ยชอบมากเลยก็เลยติดใจวิธีการแบบนี้แล้วก็รักไอ้โปรแกรม Keynote มาตั้งแต่ตอนนั้นนะ ฮัลโหล ได้ที่ไหนอ่ะ อ๋อก็ได้ ถ้างั้นเอาไง ถ้างั้นใช้ iChat มา ก็จะไปกินข้าวหน่อย เป็นร้านเวนิสวานิช สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะรบกวนขอสัมภาษณ์ทางนี้แล้วกันนะ
ได้เลย
โอเคงั้นถามว่าได้รับอะไรจากตรงนี้บ้างได้ไป
เราต้องไปดู ประสบการณ์ใหม่
ได้หัดกำกับ
ก็ได้ประสบการณ์ใหม่เพราะว่าระบบเขาจะไม่เหมือนหนังไทยเราอะแล้วก็ได้ รู้ที่ไปที่มาของเหตุผลว่าทำไมระบบเขาถึงวางมาเป็นแบบนี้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 คือทุกอย่างเขา แบบว่าเขาทำ ระบบเขามาตรฐานจริงๆอ่ะแล้วก็เราก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงวางมาตรฐานแบบนี้ออกมา แล้วก็ หลายๆอันคิดว่าจะกลับมาใช้กับหนังไทยก็ดี
แล้วจะติดต่อกันยังไงเพราะว่าตอนนี้เขาก็อยู่อเมริกาใช่ไหมแล้วทีมไทย
ประมาณ ก็ อินเทอร์เน็ตเลยทุกวันนี้ก็ติดต่อทางอินเทอร์เน็ตมีการตัดต่อบางส่วนก็ส่งกันให้ดูตรวจกันดูได้หมดทั้งโปรดิวเซอร์ทั้งคนทำดนตรีทั้งคนทำ CG
เราจะได้ดูเมื่อไหร่คะพี่
น่าจะต้นปีหน้า พี่เลือกแอปอยู่หลายตัวเหมือนกันนะแอปที่เกี่ยวกับการจัดการเรื่องไฟล์อ่ะ หาอยู่ตั้งนานมาลงตัวอยู่ ตัวนี้ iFile อันนี้จัดการไฟล์ได้ไฟล์ text ไฟล์ audio ไฟล์ media ต่างๆ สามารถแยกหมวดหมู่ได้ครบหมดเลยไฟล์พี่จะมีหลายหมวดหมู่ ตั้งแต่หมวดประเภทของงานในงานก็แยกเป็นงานอะไรบ้างพอพูดถึงประเภทของหนังหนังก็แยกเป็นว่าหนังที่พี่เป็นโปรดิวเซอร์หรือหนังที่พี่เป็นผู้กำกับคือจะดูก็ไล่เปิดตาม route มันเข้าไปผมเรียกว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อ่ะมันใช้อะไรก็ได้ แล้วทำให้ มันตื่นมาต้องจับมันก่อนเนี่ยสิ่งแรกต้องจับเมื่อก่อนตื่นมาต้องจับแปรงสีฟันอันนี้ตื่นมาจับ iPhone ก่อน แล้วก็ รีบเช็ครีบอะไรก่อนเลยแล้วก็ จับมัน แบบว่าทุกๆถ้าเกิดไม่มีอะไรทำนะก็ทุกๆ5 นาทีอ่ะต้องหงายมันออกมาหงายมันออกมาไม่ใช่มีสายเข้านะเดี๋ยวก็ต้องดูนู่นดูนี่เช็คนั่นเช็คนี่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอ่ะ
เยี่ยมที่สุดเลยครับพี่ปรัชญา สิ่งที่ถูกใจผมที่สุดเลยนะครับก็คือโปรแกรม Keynote นะครับที่ใช้ iPhone สั่งการนะครับ เดี๋ยววันหลังผมก็ต้องขอยืมไปใช้บ้างนะครับ ช่วง iBack และ iSpace นะครับวันนี้ผมขอมอบหน้าที่ให้กับคุณแก่งพาเราไปหาคนพัน Mac นะครับซึ่งในวันนี้นะครับมีดีกรีความสวยระดับดาวมหาวิทยาลัยเลยทีเดียว
และวันนี้นะครับรายการ iStudio นะครับก็พาพวกเรามาอัปเดตในวงการเทคโนโลยีกันครับ และตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจครับ กับงานมหกรรมเทคโนโลยีการสื่อสาร 3.9G ครับ หรือว่า 3.9G Thailand Human DNA ครับ โดยคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติครับ เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยี 3.9G นั้นจะตอบสนองให้กับชีวิตและไลฟ์สไตล์ของพวกเรายังไงครับ ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับไป
นะคะมหกรรมเทคโนโลยีการสื่อสาร 3.9G Thailand Human DNA ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บูธของ TrueMove 3G Wi-Fi นะครับ เราจะมาดูกันว่า TrueMove เขามีเทคโนโลยีอะไรมาอัปเดต เพื่อรองรับระบบ 3.9G กันบ้างนะครับ ไปดูข้างในกันครับ ตามมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากรู้ว่า TrueMove เนี่ยเขามีเทคโนโลยีอะไรมาอัปเดต เพื่อรองรับ 3.9G บ้างครับ
อ๋อค่ะ และนี่ก็คือเทคนิค Interactive นะคะ ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของ TrueMove 3G ค่ะ
ครับ
ว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดีขึ้นยังไงค่ะ จากเมื่อก่อนอาจจะ ขับรถแล้วรถติดอย่างนี้ เราก็นั่งเฉยๆแล้วก็ อาจจะเข้าแอปพลิเคชันค่ะ เพื่อ search นะคะหาแอปพลิเคชัน
ครับ
Bangkok Traffic ค่ะ ซึ่งหาทางลัดสามารถหลบรถติดได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยของ TrueMove เนี่ยเขามีอะไรอัปเดตอีกครับ
สำหรับใครเนี่ยนะคะที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วก็สามารถติดตามชมรายการโปรดได้นะคะ เพียงแค่ผ่าน 3G Wi-Fi ค่ะ เพียงแค่คลิกนะคะ อย่างเช่นดูอยากจะดู AF ใช่ไหมคะ คลิกตรงที่แอปพลิเคชัน AF7 ค่ะ
ครับดูได้ AF เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดูถ่ายทอดสดได้ตลอด 24 ชั่วโมง
มีช่องอะไรบ้างครับ มี AF แล้วอีกครับ
มี AF ค่ะ มีหลินปิงนะคะ มี True Music ค่ะ แล้วก็ True Sport ด้วย
ก็เรียกว่าสมัยก่อนเราต้องกลับบ้านดูทีวี แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีเวลาเนี่ยก็ดูทีวีผ่านมือถือได้เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ web conference ค่ะของ TrueMove นะคะ
ครับผม
สามารถคุยกันประชุมงานกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเท่าที่เห็นคือ 4 เฟรม และมีการพิมพ์ได้ด้วยค่ะ พิมพ์เหมือนเวลาเราเล่น MSN นะคะ
ครับผมที่เขาบอกว่า
ค่ะ
จอ4จอเนี่ยได้มากสุด43จอครับนี่ครับพี่ก็ทำให้ดูแล้ว
ใช่เปลี่ยนแล้วเป็น 43 จอ แต่ว่าตอนนี้ที่เราเล่นกันอยู่ก็คือ 4 คนค่ะ
พี่ครับแล้วนอกจากจอเนี่ยถ้าเกิดเราคุยกันเนี่ยได้เยอะสุดกี่คนครับ
คุยได้สูงสุดถึง 100 คน
มาถึงช่วง iBack ครับกับผมแกง
เราจะมาตามหาคนที่ใช้ Mac กันนะครับไปครับตามมาเลยครับมา เรามาดูกันว่า คนที่ใช้ Mac เนี่ยเขามีไลฟ์สไตล์ยังไง ไปครับตามผมมา ท่าทางผมเจอแล้วครับนี่ครับนี่ครับน้องคนนี้ครับ ถือ Mac สีม่วงเลยครับนี่ตอนนี้นี่คนนี้ครับมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแก่งนะครับจากรายการ iStudio ครับไม่ทราบน้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อกวางค่ะ
น้องกวางนะครับแล้วน้องกวางมาทำอะไรที่ ถนนข้าวสารแห่งนี้ครับ
อ๋อพอดีนัดเพื่อนไว้ค่ะ
น้องกวางเป็นผู้โชคดีครับนี่ครับถือ MacBook สีม่วงน่ารักขนาดนี้เลย
ในช่วง iBack นะครับเราจะมาดูไลฟ์สไตล์ของชาว Mac กันว่า
ในกระเป๋าของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้ว
ไปชมกันเลยครับกับช่วง iBack ครับ
เรามาดูกันว่านะครับ
iBack ของน้องกวางเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง
น้องกวางครับขออนุญาต ดูในกระเป๋าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
หยิบเลยครับมีอะไรบ้าง
ค่ะ นี่ค่ะ กล้องโพลารอยด์นะคะ
อย่างแรกเป็นกล้องโพลารอยด์นะครับ
ค่ะ
รักการถ่ายรูป
อันนี้ค่ะ กล้องโลโม่ค่ะ
กล้องโลโม่
เดี๋ยวนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวครับ น้องกวางครับ ทำไมกล้องเยอะจังครับ
พอดีกวางเป็นคนชอบถ่ายรูปอะค่ะเอาไว้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆเวลาเจอการสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรอีกครับ
ค่ะแล้วก็มีมือถือค่ะ
มือถือ iPhone นั่นเองนะครับ
ก็มีเครื่องสำอางค่ะแป้งแล้วก็มีสมุดจดบันทึกค่ะ
แสดงว่าเป็นคนเรียบร้อย
<laughs>
ต้องทำอะไรจดเอาไว้หมดเลย
ค่ะสุดท้ายค่ะ
อะไรครับ นี่ครับ iPod Nano ครับ น้องกวางใช้ iPod Nano ทำอะไรบ้างครับ
ค่ะก็ใช้ฟังเพลงค่ะเวลาไปเรียนนะคะก็ระหว่างที่ไปเรียนเราก็จะใช้ฟังเพลงฆ่าเวลาไป
ก็คือผ่อนคลายไม่เครียดใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แหละครับ คนสไตล์แม็กก็อย่างนี้แหละครับโอ้โหมีอุปกรณ์มีของเพียบอย่างนี้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องกวางมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
และคราวหน้านะครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับในช่วง iBack นะครับ
ต้องติดตามครับผมจะตามถึงที่เลยครับแล้วเจอกันนะครับ